เข้าไปเลย
โอ๊ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ วันนี้หาข้าวร่างกายคนไม่ได้เลยอ่ะเจ๊โลกเบียร์เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เราต้องหาที่พักกันก่อนนะ
สวยแล้ว แล้วสั่งซื้อลูกตาแตงโมมาใหม่อ่ะแต่ของเก่าอ่ะแล้วก็ยังกินไม่หมดเลยอ่ะ แต่พ่อกลับมาเห็นยายลูกตาแตงโมนะ พ่อต้องจัดการแล้วแน่เลยอ่ะเฮ้ยทำไงดีเนี่ย จะเอาซ่อนในบ้านก็ไม่ได้พ่อตาดีซะด้วยจะไปฝากคนข้างนอกก็ไม่ได้เป็นคนของพ่อนั้นเลยอ่ะโอ้ยทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย คิดออกแล้ว ในเมื่อซ่อนบนดินไม่ได้ก็ต้องเอาไปซ่อนใต้ดินสิ รีบไปซ่อนดีกว่าก่อนที่พ่อจะกลับมา อุปกรณ์พร้อมแล้ว ว่าแต่เราจะขุดที่ไหนดีเนี่ย เฮ้ย เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด งั้นขุดหน้าบ้านนี่แหละนี่ตรงนี้ละกัน เออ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 ตรงนี้เลยหน้าบ้านเลย เป็นไงไอคนดูฉันฉลาดไหมล่ะ ถ้าคิดว่าฉันฉลาดนะกดหนึ่งแต่ถ้าคิดว่าฉันโง่ก็กดสองเข้าใจเปล่าเฮ้ย เออเออกดเข้าไปเออกดเข้าไป
Three hours later.
เหนื่อย แต่ก็เสร็จสักที เฮ้ย เจอลี่ลูกตาแตงโม แกซ่อนตัวอยู่ในนี้ดีๆล่ะอย่าให้พ่อฉันจับได้เข้าใจเปล่า เข้าไปเลย กบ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  เท่านี้พ่อก็ไม่รู้แล้ว เข้าบ้านดีกว่า
ถึงบ้านสักที ลูกโดจะกินข้าวยังนะเนี่ย อ่ะลูกดอ ทำไมพื้นเป็นอย่างนี้เนี่ยตรงเนี้ย
สงสงสงสัยฝนมันตกกับพ่อดินมันก็เลยยุบกับพ่อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้พ่อพ่อเข้าบ้านไปก่อนเถอะนะ ผมจัดการให้พ่อนะ เกือบไปแล้ว
โอ๊ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ วันนี้หาข้าวร่างกายคนไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
นายเหนื่อยไหมเจ้าเชื้อโรคเอ เหนื่อยเหนื่อย แล้วเชื้อโรคบีเหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เราต้องหาที่พักกันก่อนนะ เอ๊ะว่าแต่เราจะพักที่ไหนกันดีอ่ะ เฮ้ยนั่นไง เราไปพักใต้ดินกันมา เออดี ไปไหมไปไหม
ไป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 เลย
ไป
อืม อร่อย
ทำไร
คือลูกตาครับพ่อ
เออดีดีกินอันนี้ให้หมดเลยก่อนนะค่อยไปซื้ออันใหม่
ครับผม
เออ นี่พ่อไปดูหนังอะเทอมสองสยองขวัญดูไหม
ไม่เอาพ่อผมก็ผีอ่ะ
เฮ้ยเป็นเด็กอะไรเนี่ยแค่นี้ก็กลัวไปเดี๋ยวพ่อไปดูหนังก่อนนะ
ครับพ่อ ถึงเวลาของฉันแล้วสินะฉันจะได้กินเยลลี่ลูกตาแตงโม อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันสีดำเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นเยลลี่ลูกตาช็อกโกแลต บ้าเปล่า ดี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 มีอีกไหมเนี่ย เต็มเลย เราไปกินดีกว่า แต่ฉันจำไม่ได้อะว่าฉันมีนี่ลูกตาสีดำด้วยเหรอ ช่างมันเถอะ ฉันลองกินลูกตาสีดำดีกว่า อืมอืม อืมออกหวานหวานลื่นๆไม่เหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ สงสัยจะเป็นรสใหม่อะแหละ เดี๋ยวก็อร่อยนะ กินอีกลูกด้วยกันอืม โอ้ อืม อร่อยอร่อย อืมอื ทางนี้กินสองลูกเลยละกัน โอ้ โห อืมอร่อย ลูกเลย ลูกสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ยจะลืมตัวหนังซะได้ ว้า โอ้ยฉันสะดุดอะไรวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย ใครมาขุดหลุมอะไรหน้าบ้านวะเนี่ย เฮ้ย ลูกดอ เฮ้ยลูกดอใครมาขุดหลุมหน้าบ้านเนี่ย เฮ้ยลูกดอเป็นไรเนี่ยลูกดอลูกดอ ลูกดอ ไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยกินอะไรไว้เนี่ย เฮ้ยลูกดอลูกดอไปกินอะไรมาเนี่ยเฮ้ย ทำไมมีเลี้ยวตาสีดำเนี่ย โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ยมีแต่ขี้ดินเนี่ย นี่หรือว่าหลุมหน้าบ้าน
เข้าไปเลย
โอ้ยดินนี่มันสกปรกเข้าใจไหมลูก ไปไปโรงพยาบาลก่อนไป ไปลูก เฮ้ย